ก็ต้องขอให้โลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง PeteOrLePro โอเคผมก็วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการหาหยาดสีรุ้งนะครับผมก็คือ อันนี้เลย นี่หยาดสีรุ้งนะครับผม ก็วิธีหาให้มันได้เร็วสุดๆง่ายๆเลยนะครับก็ นี่เข้ามาพิธีกรรม แล้วก็ quest ประจำวันนี่นะครับก็ ถ้าสมมุติเอ่อ ถ้าถ้าสมมุติได้เป็นพวกแบบอะไรที่มันไม่ใช่หยาดสีรุ้งก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผม ก็ตามนี้เลย นะแต่ผมตั้งแต่ผมได้ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมยังไม่เคยเล่นพวกเอ่อ Hunter เลยนะครับผมก็จะเลยไม่ได้สองร้อย ก็เลยยังไม่ได้ไอ้สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ Hunter ก็ยังไม่ได้เพราะผมยังไม่เคยเล่นเลย นะ ก็แนะนำให้เป็น quest ประจำวันนะครับผมก็ ภารกิจเขาบอกให้ทำไงแล้วก็ทำอย่างนั้นอย่างเช่นอันสุดท้ายเนี่ย จิตใจที่แข็งกล้านะครับผม ก็นี่ตรวจสอบทักษะให้สำเร็จ ยี่สิบ ครั้งนะครับผมก็จะได้มาตั้งสามร้อยหยาดน้ำหยาดสีรุ้งนะครับผมซึ่งมันเยอะมากๆเลยสำหรับสายฟรี นะครับก็ ดูดิ เห็นไหมโจมตีใส่ผู้รอดชีวิตหกครั้ง เล่นเป็น The Huntress ก็คือเราระบายนะครับผมโจมตีใส่ผู้รอดชีวิตด้วยการปาขวานเล็กสองครั้งได้มีตั้งห้าสิบแล้วก็เป็นเล่นเป็นเมกโทมัสเปิดประตูทางออกให้สำเร็จสองครั้งได้อีกตั้งเจ็ดสิบห้านะครับซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแล้วมาดู quest ประจำวันนะครับผมเล่นเป็น The Red แล้วโจมตีใส่เอ่อโจมตีผู้รอดชีวิตหลังออกจากการล่องหน แปดครั้งนะเอ้ยโจมตีใส่ผู้รอดชีวิตแปดคนหลังจากออกจากการล่องหนนะครับผมก็ดูดิได้มีตั้งสามร้อยซึ่งมันเยอะมากๆเลยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับคือการเก็บเลเวลนะครับผม การเก็บเลเวล นะก็เก็บเลเวลไปก็ได้เอง นะครับผมก็มีแค่สองอย่างนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย